กลับมาพบกันอีกครั้งกับบันทึกชีวิต ขณะนี้เรากำลังเดินทางไปยังอำเภอสามร้อยยอด เพื่อไปตกปลากันนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้เลย วันนี้วันที่ 12 มกราคม พ.ศ. 2568 นะครับ วันนี้สภาพอากาศก็จะลมแรงๆหน่อยนะครับ แล้วก็ อากาศเริ่มหนาวแล้ว พวกเรามาแวะเติมเสบียงกันก่อนนะครับ ก่อนจะเริ่มเดินทาง วันนี้ก็ได้เป็นเหยื่อขนมปังนะครับผม
ไปไหนครับพี่ บอ
จะให้ไอ้แกพาไป
มึงรอกูมาปะเนี่ย
ไม่หรอก
นี่นะครับเจ้าของบอ
มึงไปตัดออกนะเฮียอายเขา
ครับได้เวลาเดินทางแล้วนะครับผมไปดูบ่อปลาบ่อไม่ใช่บ่อปลาอะไรนะหมาย ได้เวลาเดินทางแล้วครับ ไปดูหมายที่ คนสามร้อยยอดจะพาไปนะครับ
ออกไปทำไม บอกว่าตัดดี
บรรยากาศดีจ้า
ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายแก่ๆแล้วนะครับ พวกเราก็ตกปลาไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า วันนี้อากาศเย็นมากเลยนะครับ ธรรมชาติก็สวยงามนะครับ อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับผม
ไก่ชนก็ง่ายแล้วอะ
เหรอ มีมั้ย
ที่ไหน
มีก็ดีกัน
ร้านโอ๊ตมี
ฮะ
ร้านโอ๊ตมี
งานโอ๊ตนี้
อืม
ตัวเท่าไหร่
ตัวละ45 บาท
ก็กินดีละ เลี้ยงมันก็ดีเหรอ
แต่ถ้าเราที่ไม่ ตะปูมันก็จะง่าย
ฮะ
ได้เยอะไหมเมื่อวานนะโฮม ได้เยอะไหม
โห
กับเพื่อนได้10 กว่าตัว
บ่อนี้ล่ะ
แต่เขาตก ไม่รู้เขาก็ปล่อยปลาเขาว่าย
เหรอ มึงแหละปล่อยปลาไหวด้วย เราใช้ขนมปังกินด้วยนะ
เออตีโชได้เนาะเออ โอ้โห
โอ้ โอ้
นี่ได้ไก่กว่าที่เรารู้อะ
เอาละ นั่นแน่ ดูทรงแล้วนะครับปลาไม่กินเลยเลยจำเป็นต้องย้ายหมายนะครับผม
อ๋อเออได้อยู่ได้อยู่ แต่ว่าต้องเดินลุยขี้โคลนนะ เฮ้ยเห็นไปเห็นสาวตรงที่นกเกาะปะตรงนั้นมันจะเป็นคลองยาวไปนู่นเลยสาวตรงคนปะ
พี่เบนซ์
เห็นว่า
ติดช้าหนูเมื่อกี้ โว้ย
ค่อยเดินเนาะ
โอ้ย
เดี๋ยวมาวินอุ้มมา
มา
เดี๋ยวเอาไปแล้ว เบียร์กินดา
แล้วดู
ไม่นะใส่ ของไปตกกัน
เนี่ย
เอาแห่ลงไหมล่ะ
เอาแห่มาด้วยเหรอ
แห่ลงไล่ปลา
เรือ ดูรถเรา
เฮีย
ว้าว
อาโยนนะตชดภูธรนี่นครบาล แกมถือมะพร้าวมะพร้าวใส่นมมาดิ
ไปไหนเข้าบ้านแล้ว วันนี้ไม่ได้เลยนะครับสักตัว หมายสามยอด ไปนู้น ที่นั่นนะครับพามา บอกว่าปลาดีปลาเยอะมีบอ ที่อะไรก็ไม่รู้ครับไม่ได้เลย เสียเวลาชิบหาย ไปกลับบ้าน
เฮ้ยตกปลามันไม่มีได้หรอกปลา